Hyundai Santa Fe และ Hyundai Palisade SUV 7 ที่นั่งเหมือนกัน แต่อะไรที่แตกต่าง เริ่มจากเครื่องยนต์ Hyundai Santa Fe เบนซิน 1.6 ไฮบริดเทอร์โบ
ฮุนได Palisade ดีเซล 2002
ขนาดตัวรถ Hyundai Santa Fe ความยาว 4.785 เมตร และความสูง 1.685 เมตร
Palisade ความยาว 4.995 ความสูง 1750
วงเลี้ยว Hyundai Santa Fe 5.7 เมตร
Palisade 5.9 เมตร
แรงม้าและแรงบิดสำหรับคันนี้แรงม้าจะรวมทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 227 แรงม้า และแรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร
ฮุนได Palisade แรงม้า 197 แรงบิด 440 นิวตันเมตร
สีเบาะของ Hyundai Santa Fe มีให้เลือก 2 สี สีดำจะอยู่ในรุ่น Premium หรือ Two Wheel Drive และสีดำน้ำตาล Two Tone จะอยู่ในรุ่น Exclusive หรือ All Wheel Drive
ฮุนได Palisade สีเบาะมี 2 สี สีดำอยู่ในรุ่น Exclusive ขับ 2 ส่วนสีเทา Warm Grey อยู่ในรุ่น Prestige All Wheel Drive
สีรถ Hyundai Santa Fe มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี สีดำ สีเทา สีขาว และสีน้ำเงิน
สีรถในรุ่น Palisade มีให้เลือก 2 สี สีดำและสีขาวเท่านั้น
ดีไซน์โดยรวมของ Hyundai Santa Fe Sport Smart และคล่องตัว
ดีไซน์โดยรวมของ Palisade หรูหราดุดัน ให้ลุคมาเฟียเกาหลี
ที่นั่งของ Hyundai Santa Fe 7 ที่นั่ง
ที่นั่ง Hyundai Palisade 7 ที่นั่งแบบมี captain seat
Hyundai Santa Fe มี Sunroof เฉพาะรุ่น Exclusive หรือ All Wheel Drive
Hyundai Palisade มีซันรูฟเฉพาะรุ่น Prestige All Wheel Drive
และสุดท้ายราคาของ Hyundai Santa Fe เริ่มต้นที่ 1,699,000
Hyundai Palisade ราคาเริ่มต้นที่ 2,299,000 บาท
และนี่นะคะก็คือความแตกต่างของ SUV ทั้ง 2 รุ่นที่มี 7 ที่นั่งเหมือนกัน หากคุณชอบคันไหนก็มาที่นี่เลย Hyundai สุขาภิบาล 3 พร้อมจัดให้ทุกสีทุกรุ่น